ท่ามกลางกระแสข่าวนะคะ ที่เป็นเรื่องของการนอกใจหรือมีคนอื่นนะคะ สำหรับน้องณิชานะคะ ล่าสุดเนี่ยคุณแม่ของน้องณิชานะคะ เขา Happy Birthday ลูกสาวตัวเองนะคะ โดยคุณแม่เนี่ยพูดว่านะคะ Happy Birthday ลูกสาวที่แสนดีของแม่ ปีนี้เนี่ย แม่จะไม่พูดอะไรมาก แค่จะกอดน้องให้มากๆ ในทุกๆวัน จะอยู่ให้น้องเห็นรอยยิ้ม และส่งพลังบวกๆให้นะ แม่จะส่งให้น้องเสมอ ปีนี้ 29 ขวบแล้ว แม่บอกได้เลยว่าตั้งแต่ตอนนี้และหลังจากนี้ ท้องฟ้าของลูกจะสว่างสดใส ถึงแม้จะมีฝุ่นบ้างก็เถอะ วงเล็บ แล้วก็เป็นอีโมจิแบบหัวเราะนะคะ ขอให้ลูกของแม่เนี่ยสุขภาพแข็งแรง เข้มแข็งทั้งกายและใจ มีความสุขกับปัจจุบันและอนาคตที่จะมาถึง อดทนที่จะต่อสู้กับอุปสรรคที่จะผ่านเข้ามาด้วยสติ มีความทุกข์บ้างก็เป็นปกติของมนุษย์ แต่ขออย่าให้ทุกข์เข้ามาบ่อยๆ พวกเราทุกคนในครอบครัวรักน้องมากๆ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง ในทุกๆวัน ทิ้งท้ายนะคะบอกว่า แม่จะมีสติและเมตตามากๆ แบบที่น้องบอกนะลูก #รักสุดหัวใจ แล้วก็เป็นแบบHBD ณิชาแบบ แล้วก็เป็นแบบ วันที่ แล้วก็แบบเดือนเกิดปีเกิดนะคะ ก็ทุกคนก็เข้าไป ให้กำลังใจณิชานะคะ ถึงแม้ว่ากระแสข่าวจะ ยังไม่ได้เคลียร์คัทณิชายังไม่ได้ออกมาพูด หรือว่าทางฝั่ง โตโน่ยังไม่ได้พูด นะคะ มีแต่ผู้จัดการพูด แต่ว่าเรื่องนี้ก็โห มีภาคต่อหลากหลายส่วน ทั้งเรื่องของ คลิปเสียงที่ฟังแล้วก็ ใช่หรือไม่ แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันอย่างชัดเจนว่าเป็นเขาหรือเปล่าเราก็พูดไม่ได้นะคะ แต่ก็ว่อนเน็ตมาก การใช้คำพูดกับบุคคลที่3ที่แบบดูสนิทสนมสุดๆ อันนี้ก็ พอมามองแบบมองณิชาคนก็จะสงสารไง เพราะว่าณิชาก็จะเป็นแบบ ดูแบบเป็นแบบน่ารักสดใสลูกคุณหนูดูแบบ ไม่น่าทำกับน้องแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย คนก็แบบ ให้ความสงสารณิชาก็เป็นอีก กำลังใจหนึ่งนะคะที่ส่งให้ณิชา เพราะว่าตัวเองก็เป็นคนชอบณิชา เพราะว่าอยากชื่อณัฐณิชา แต่ว่าแบบ <laughs> ขี้เกียจไปเปลี่ยน ชอบณิชา เพราะว่าแบบนางน่ารักสดใส เราก็เคยทำคลิปแบบ อวยนางไปว่าแบบนางน่ารักจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนางก็ จะ เดี๋ยวเขาก็รันกันเองอะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะจบตรงไหนนะ แต่แน่นอนเชื่อว่ามีคนรักณิชาเยอะแน่ๆ งานนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ณิชานะคะ